กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านโคกสะอาดตำบลโคกนาโกอำเภอปะติวจังหวัดยะโสธรวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งเพชรสุพรรณนะครับบั้งที่สองสิริมงคลนะครับบั้งที่สามแกะทองคำนะครับบั้งที่สี่นครฟ้าหวนบั้งที่ห้าปูตาโพธิสัตว์นะครับบั้งที่หกไล่วินสิงห์หนองบวกนะครับบั้งที่เจ็ดแอดเทวดาหนึ่งนะครับบั้งที่แปดน้องไอเดียนะครับบั้งที่เก้าสอราชวงศ์นะครับบั้งที่สิบเพชรสุพรรณนะครับสิบเอ็ดไผ่สีทองครับสิบสองนครดงบังจุกใหม่นะครับสิบสามโล่เงินสิบสี่เทพสมพรสิบห้าแอดเทวดาสองนะครับสิบหกเจนงไก่สดสิบเจ็ดธนพัฒน์การช่างสิบแปดฮักกล้าที่ผาแต้มนะโอ้สื่อเนี่ยสิบเก้าสมจิตมอเตอร์นะครับโอ้สื่อรายการบังไฟกะดูเด็ดเพชรมั่นนะครับแอดเทวดากับสองบังนะครับสอราชวงศ์เทพสมพรอีกเอ้ยยะนะครับโลเงินอีกนะครับเว้ยเป็นตะยานนะครับโลเงิน <laughs> อ่ะชวนความสอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับอ่ะบอกพี่บอกน้องนะครับให้ไปเชียร์กันนะครับความชอบส่วนตัวก็มีหาบังนะครับผมบังที่หนึ่งเพชรสุพรรณนะครับบังที่สองนครฝ่าหวนนะครับบังที่สามไผ่สีทองนะครับบังที่สี่ดงบังจุกใหม่นะครับบังที่ห้าเจ๊นงไก่สดนะครับเจ๊นงไก่สดนี่ชักลำตัวของไผ่แต่ว่าลุงหลอดหมักนะครับผมหมักแบบว่าเคยหมานก็เลยติ๊กไว้เลยนะครับผมอ่ะกลับไปเบิ่งลำตัวกันอีกที่หนึ่งนะครับระหว่างซีเชียเจนงไก่สดกับโลเงินนี่ลุงหลอดเชียเจนงไก่สดดีกว่านะครับ <laughs> อ่ะไทยโลเงินนี่อ่าบ่ฮู้กันนะครับบ่เห็นทักมาเลยนะครับเราเสียวมาหยังนะครับส่วนมากเรามาต้มนะครับแก่งานเท่านั้นแหละครับไอ้ไทยโลเงินนะครับผมนะบอกไว้ก่อนนะครับความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายบังไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมส่วนบังไฟแอบแสบของลุงหลอดน่าจะเป็นนะครับสิริมงคลนะครับนครแอบแสบเอาบอกนครแอบเป็นไฟแอบแสบนะครับสิริมงคลครับโลเงินนี่แหละนะครับเดี๋ยวขอไปถามแล้วก่อนนะครับ <laughs> เรามาอย่างกันแน่นะครับผม <laughs> ส่วนมากเราบอกว่ามาต้มหมดแล้วนะครับแต่ต้มยำได้มีแต่ผ่านก็ผ่านนะครับไฟล่าสุดต้มแล้วบ่มีคนเหรียญนำนะครับผมไปว่ามันงูเขาว่านะครับ <laughs> อ่ะส่วนแอดเทวดามีสองบังเลยนะครับมืออื่นนะครับดูกันที่ราคาละกันนะครับแต่ลุงหลอดก็ยังว่าราคาสูงไปนะครับเราฟอร์มกับว่ายังดีนะครับกะถอดหาเพิ่นฟอร์มดีก่อนเขาจังมาเชียร์ก็ได้ดอกนะครับคันคนบ่เชียร์ราคาก็สิต่ำลงสร้างมันก็สิได้เล่นง่ายขึ้นนะครับคันเชียร์กันทั้งส